เอาละพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาเลยนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันใน Roblox keyword roleplay นะนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยไปทำการเลื่อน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 หามาดูดันไปเจอ map map หนึ่งที่เขียนว่านาข้าว roleplay ไทยเว้ยเขาบอกว่ามาเล่นกันเยอะๆนะสมจริงมากเลยการทำนาแต่ว่ากูดันไปเลื่อนรูปมันเว้ยแล้วก็มันมีอยู่รูปหนึ่งดูดินาข้าว roleplay มากกว่าซีซัน roleplay โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลยมันขนาดไหนวะมึงอ่ะฮะบังอาจมาเทียบกันงั้นเด้อไอ้กดไลค์แค่หนึ่งเฮ้ย
ไอชื่อคนสร้าง โอ บี แซด ไอ วี
ไอโอไอโอบีแซดไอวี เฮ้ยแต่แบบทำมาสวยนะ
เกี่ยวเลย
เกี่ยวเลย เก็บเลย
มีดาบโยโรกูเกี่ยวเร็ว
แต่ดูได้เราจะสามารถเกี่ยวข้าวได้ยังไงเขาบอกว่าสมจริงมากเลยอ่ะอ๋อนี่เหรอ
ต้องลงไปเกี่ยวอะ
เฮ้ย
เอ้ยมึงลองกดมุมล่างซ้ายดิมันดูดิ จะเอากี่บาทให้เลย
เอ้ยเก้าเก้าเก้าไปเลยนี่ไงให้เลยให้เลย
ให้เลย
เอ้ามันบอกว่าให้ไม่ได้มึงมันจน <laughs> โอเคตอนนี้เราได้เมล็ดข้าวมาแล้วอ่ะ
น่ามีไปขายอยู่จุดขายข้าว
เดี๋ยวตอนนี้กูมีอยู่สามสิบอันแล้วกูต้องไปขายข้าวก่อนไอ้น้องไหนแล้วมันจะสนุกกับซิซัน roleplay ได้ยังไงวะไอ map ขายข้าวพวกมึงอ่ะนี่ไงมาแล้วเอ้ยนี่ขายข้าวแล้ว
ได้หกสิบบาท
ได้สิบห้าบาทขายข้าวสามสิบเมล็ดได้สิบห้าบาทงั้นเหรอค่อนข้างเป็นราคาดีอยู่นะพวกมึง
ไอ้คนขายปืนจากอเมริกา
มีด้วยเออ
ปืนพันหกร้อยบาท
เฮ้ยสามารถซื้อสากสองร้อยอย่าบอกนะว่าเกี่ยวข้าวมาขายแล้วซื้อปืนยิงกันน่ะ
เนี่ยมันมีปืนขายตั้งเนี่ยพันหกร้อยบาทเลยอะแพงมากเลย
เฮ้ย เก็บข้าวก่อนไอ้เหี้ยซื้อปืนยิงพวกมึงก่อนเลย
ปั๊มมันเก็บยากมากนะแต่ผมเก็บแล้วให้พี่บูมหมดเลย
เฮ้ย
ไปอ่ะ
อืมเร่ง
ไอ้เหี้ย
อย่างนี้อีกแล้วล้มมวยอีกแล้ว
เลย
เจ้าแห่งการล้มมวย
<laughs> ศีรษะตัวได้ของไม่เหมือนกัน
เย้ย
กูมีคำถามอ่ะคือชาวนาบ้านเราคือเขาเก็บข้าวไปปุ๊บอ่ะพอเขาไปแปลงที่โรงสีแล้วขายพวกซื้อปืนยิงกันเลยเออ
<laughs>
ใช่ป่ะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยเพราะเด็กมันบอกว่าสมจริงมากอ่ะ
ไอ้มึงเด็กใครเดินอยู่ตรงนั้นน่ะเจ้าของแมปเปล่า
ไหน
เออใครยืนอยู่กันน่ะ
มีคนเข้ามาด้วยเออ
วิ่งมาวิ่งมา
ไอ้เหี้ยนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเก็บตังค์ซื้อสากไปตีหัวมันก่อนเรียบร้อยเหี้ยกูซื้อสากมาตีพวกมึงแล้วไอ้สัตว์เจอกู
ไหนอะ
ระวังมันทำอะไรไม่ได้นะ
ใต้ต้นไม้นั้นมีอะไร
เฮ้ยได้ดิไม่งั้นมันจะให้ซื้อทำไมอ่ะมันต้องเป็นอาวุธแน่นอนด้วยเด็ก Roblox ก็เชื่อกูป่ะนี่ซื้อเลยสากสองร้อย <laughs> ตีได้มึงมานี่มา
ไอ้มึงตีหัวมันดิ
เจอกระบองไคโดกู <laughs> กระบองไคโดกูมาแล้ว
ไม้กากสิบบาทอืม
เยี่ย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 ตีเลยเอ้ย
ไอ้นางบงนาง
โดน เอ็ม ซี เอ เลยตาย
<laughs>
มึง
บุงกูเก็บข้าวอยู่
ได้ยิงก็ชักดาบโยรุมาตีกับกูดิ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนั้นมีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นไกลๆตรงนู้นมีอะไรอะ
เหมือนเป็นสถานีตำรวจอ่ะหรือว่านี่จะเป็นแบบที่ดีกว่าซีซัดกันนะ
เอ้ย
เป็นหุ้นส่วนนาข้าวไอ้เหี้ยเรียบร้อยกูรวยมึงแล้วตอนนี้กูจะเป็นหุ้นส่วนนาข้าวแล้ว
นั่นไง สากสากทองปืนทองอยู่ข้างบนเลย
ถ้าเราซื้อปืนทองตอนนี้แล้วก็อุ้ยห้าร้อย Robux พี่จัดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมออกเกมไม่เอา
พี่พีตรงนี้มีมีดเล็กสี่ร้อยบาท
เฮ้ย
เฮ้ย ไปเลยไหนตรงไหน
ข้าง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 ขวาเจ้าของนาข้าวมันมีเด็กหัวแรงอยู่ไงเด็กหัวแรง
ไอ้เหี้ยมึงจะมาไล่กูทำเหี้ยอะไรแล้ว เดี๋ยวเจอโยโรกูมีดปอกมะม่วงนักดาบจากเมืองแค่มีดปอกมะม่วงก็พอละ
กูไม่ใช่นักดาบไอ้สัส
ซื้อไงอ่ะ
กดกดคลิกพื้นกดคลิกกดคลิกตรงพื้นอะ
มาเกมมาเกมช่วยด้วยช่วยไปด้วยเชี่ยมึงอ่ะมีดปอกมะม่วงพอละไอ้น้อง
เฮ้ย ไอ้เหี้ยพี่มีดมึงโคตรแรงเลยเว้ย
โอ้ย
เลือดไหลด้วยติดเลือดไหลด้วย
มีดอะไรเลยออกเกมเลย สี่ร้อย
ไอ้เหี้ยตายแล้วหายอ่ะแม่งออกเลยไอ้เหี้ยกดดิลิสเก้เลย
เออไปพ่นด้านบนหน่อยเห็นไหมมันจะมีอยู่
ที่
ปวดไม่มีเอาเลย
เฮ้ยงูกับไฟ
พูดทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ขับได้ทุกอย่างนะ ขับมะเขือยาวก็ได้นะ
เย้
ทำไมต้องเป็นขับมะเขือยาววะมามึงสีสวยเองวะเฮ้ยพี่มากูกลางลมไหมกลางลมไหม
มาลาย อ๋อมันก็ชวนกันขี่เอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรเอ้ยรถ
เอ้ยขี่ได้ไหม
เฮ้ยขับเครื่องไอ้น้อง
ไปนั่งเลย
ไปเลย
<laughs>
ออกเกม ไอ้เหี้ยตอนแรกก็กล่าวไม่ออกหรอกมึงลองงี้กูไปเลย รับไม่ได้ อะเอาทำปัญญาอ่อนเลย ร้องงี้ทำเหี้ยอะไรอะ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ในแมปยิมนาสติกอะก็แบบว่าให้เราแสดงลวดลายแล้วก็ออกกำลังกายมึงดูดิแต่ละคนค่อนข้างเก่งมากเลยอะ
โอ้ย
เฮ้ยดูกูไอ้น้องไอ้น้องเป็นไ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 ง
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
ที่ที่เล่นหลายท่าเลย เก่งแล้วตอนนี้
หมุนเลย
ไอ้พิมไอ้พิมมึงไม่สมจริงไอ้ สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดู กูจะวิ่งมาแบบ ในทีวีเลยดุง
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
อยู่นิ่งๆดิพี่ นิ่งๆดิ เย็นแม่ข้ามหัวเลย ทำไมกูมีความสุขกับแมปแบบนี้วะ เงี้ย
เฮ้ยกูโดดได้แล้วดู โดดเลย
ไอ้จบ
กูสมจริงกับมึงอีกมุม เฮ้ยมันหยุดไม่ได้
อย่าอย่ากดรัวนะกดรัวมันหยุดไม่ได้
ไอ้กูกดรัวมันไปโอ้ ไอ้เปลี่ยนยังไงอะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเปลี่ยนอย่างอื่นไม่ได้ด้วย
ต้องรอ ต้องรอต้องรอจนกว่าจะหมดอย่างเดียว
ไปเกตอยู่นิ่งๆไปเกต
แตกเลย แตกเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้หลังกูจะเป็นลมไหมเหี้ย
Five minutes later.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมาแล้วว่ะ The Lion King สอง ดี Roleplay โอ้ยอาสิเพงกา อาลาดินชิวาว่า เฮ้ย The Circle of Life เดี๋ยวนะโกตุเก
เฮ้ย ไอ้พวกสองดีเอาดาบโยรุไหม เฮ้ยสกาอะไรกันมึงมาดูดิ
ไหนสกาอะไรกัน
ไอ้กูเป็นสกาอะไรกัน
สกายโยลูมันอันตรายมากเลยอะ
สกาตีอยู่
สกาอะไรกัน
เก็บบล็อกด้วยอ่ะทำไมกูถึงเป็นสการ่างเด็กวะ
กูไปลักเตาเลย
ไปเก็ตไปเป็นซิมบ้าดิเดี๋ยวพี่ไปเป็นนาราแล้วเรามาผสมพันธุ์กันไปเก็ต
เย้
เฮ้ยดูนี่ตรงนี้
เฮ้ยตรงนี้มีพวกตัวประกอบ
เย็ดแม่มึงขนาดไหนวะ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยบินเลย เฮ้ยทำไมกูมันปัญญาอ่อนขนาดนี้วะไอ้เบเกต
บินเลยบินด้วยเลย
มาเลยน้อง
ไปโบโลออก
Five minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน map Slide Down a Hill หรือเปล่าวะเดี๋ยวขอย้อนไปดูนี่ Slide Down a Hill ก็เป็น map แบบว่าเราสามารถต้องเลือกเลือกเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์ในการผ่านด่านนะนะก็จะมีเป็นพวกเตียงเป็นเรืออะไรก็ตามแต่นี่แหละซึ่งกูไปทำการซื้อเงินมา สี่พันห้าร้อย ก็น่าจะซื้ออะไรที่แบบว่าบรรลัยกันได้อย่างเช่นเราสามารถซื้อเป็นทางด้านของไอ้นี่ได้ด้วยนะอืมบ้านเล
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
มันบ้า
เฮ้ยเข้ามาดิ
เออ
เดี๋ยวดูดิ
พวกมึงแล้วเราก็กดไปเลย E เห็นไหมที่
อืม
เรือบ้านอย่างนี้เลี้ยวไม่ได้แบบว่าพอลงไปข้างล่างปุ๊บแบบพวกมึงมันจะเป็นด่านแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบบรรลัยกันมากเลยนะ
เราเลี้ยวได้ไหม
เฮ้ยผมไม่มีที่นั่งผมยืน
ไม่เป็นไรเบเกตเขาแค่เอาชีวิตรอดอ่ะ
โอ
ไม่ใช่ว่าโดน
้ ช่วยด้วย
กลัวบ้านไม่ work บุม
โอ้ยช่วยด้วย
work ไอ้เหี้ยเชื่อกูมัน work
กูเหลือแต่แผ่นงอๆ
ไอ้กูยังอยู่ในบ้านอยู่ไอ้น้องตอนนี้กูใช้ไอ้เหี้ยหลังคาในการเดิน มีอยู่ห้าพันซื้ออะไรได้บ้างวะเฮียพวกมึงไม่เชื่อมันเฮียบ้านที่ใหญ่กว่าเดิมตอนนี้โดน
เฮ้ยปัน
บ้าน ว่าไอ้นี่นั่งเลยสีที่นั่งเลยไอ้เราต้องซูมเข้ามาในบ้านอย่างเดียวนะห้ามซูมออกไปข้างนอกนะทุกคนมองหน้ากันด้วย
อืมโอเคมองกันเลยจ้อง
มองกันไว้จะเกิดอะไรขึ้นก็จะเป็นมุมมองแบบอย่างเงี้ยบ้านนี้มันต้องแข็งแรงมากแน่ๆเลยพวกมึง
มันเอียงแล้ว
มีฮอก
บัดเอียงเลย
เฮ้ยพี่พี่หายไปไหนอะ
อ้าวกูรู้อ้าวกูเหลือแต่เก้าอี้เก้าอี้หลุดดูดิ
พี่พีอยู่หลังคา
ผมเลโก้มันหลุด
เราซูมออกมาดูข้างนอกดิเฮ้ยเฮ้ยบัลลัยกันมุมมองจักรพรรดิไอ้น้อง
อ้าว หลุดออกมาจากบ้านแล้วอ่ะ
เห็นไหมเบเกตพี่บอกแล้วบ้านหลังนี้มันค่อนข้างเทพอะดูดิ
เฮ้ยผมก็ผมก็ไปบูมมันอยู่มันสไลด์ยาวเลย
เห็นป่ะเห็นป่ะ
กูก็ไล่ยาวเหมือนกัน
ไอ้ยังหลุดออกมาเลย
อ่าหลุดเลย
กูมาแต่เก้าอี้เลยที่ไอ้ยัดแม่กูแซงด้วยความเร็ว สไลด์ไปเลยนาง
โอ้ยกูไปไกลแล้ว
<laughs> ทำไมเจ้าของบ้านตาย
เฮ้ยกูได้เจ็ดร้อย
<laughs> เจ้าของบ้านตายไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยกูกูกูจบแล้วอ่ะบุมมันจบแล้วอ่ะ
ไปถึงอะไรจบแล้ว
มันมันสิ้นสุดทางกูได้เงินอีกเครื่องอีกเจ็ดร้อยอ่ะเดี๋ยวเงินกูสองพันแล้ว
โอ้ย
อ้าวอย่างนี้มันก็ซื้อของดีๆได้เลยดิพี่
ซื้อของเลยพี่
ซื้อรถบัสมาดิพี่สกูลบัสสองพันห้าซื้อมาเออไอ้เชี่ยอย่างนี้แหละไอ้สัตว์
สอง ซื้อมาซื้อมา เฮ้ยขับได้ด้วยนี่ไงคนขับอยู่ตรงนี้
เออมึงเป็นคนขับเดี๋ยวกูเป็นคนนั่งข้างมึงหลังมึง
Five minutes later.
เฮีย
โอ้ยติดเทอร์โบความเร็วสองร้อย เอาเฮีย
ว้าว
เอออย่าเอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยดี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 อย่างนี้แหละอืมเทียเฮ้ยกูไปไกลนะ
ขอร้อง
ความ
เอ้าแล้วไปแต่กู
ความเร็วห้าร้อยเลยขี่เลย
แล้วไปแต่กูทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้รัดเข็มขัดกันเด้อกูยังค่อนข้างไปแบบสวยงามอยู่อ่ะ
กูสวยเหมือนกันอะ
อื มคอหักแล้วจนต้นมะพร้าว พวกมึงตอนนี้กูทำการเติมตังมาแล้วและกูก็ซื้อเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ขอทำการเรียก เครื่องบิ
โอ้
โอ้
น
ย
ยขอขับดิ
ไอ้เครื่องบินกูก็ต้องขับไอ้เหี้ยเอาไม่ได้เข้าตังค์ดิอ่ะ
ขับเลย
พี่อย่าเพิ่งไปนะเครื่องบินกูซื้อมาไอ้สัตว์
ผู้โดยสารโปรดทราบ พิซซ่าแอร์ไลน์ไปแล้ว
ไอ้อยู่ที่คนขับอาจจะตายเร็วนะพวกมึงไปเลยพี่พี่
ขึ้น
บิน
ความเร็วมันต่ำมากเลยอ่ะ
ยกหัวขึ้นพี่ ยกหัวขึ้น
โอ้ยมันใหญ่เกินไปปีกหลุดเลย
บิน เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะเพราะมันมันใช้มันใช้ชิ้นส่วนด้านล่างเว้ยเห็นป่ะมันจะเป็นเกาะกำบังให้เราก่อนด้วยเข้าใจป่ะ
อะไรเลย อ๋อเออว่ะ
เออตอนนี้มันใช้พวกเราแทนละ
เรา
อากูหลุดเลย
กัปตันไปแล้ว
เฮ้ยพี่มึงคนเท่เลยอ่ะ
กูสไลด์เลยอลาดินเนี่ยน้องพรหมวิเศษได้ไปแล้ว
ไอ้เครื่องบินเหี้ยนี่มันหลอกขายชัดเลยอ่ะ
มันก็กระจอกเลยกระจอกก็เตียงอีกอะ
คือมันเป็นแค่เครื่องบินบังหน้าทุกคน คือแบบว่า มันไม่สามารถขับได้มันเป็นเก้าอี้ปูน เอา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 
ติดเลย
อืมสองร้อยบลักเลยเฮ้ยแต่เงินเราปั๊มขึ้นเรื่อยๆเลยดูดิ
เออมันเราอยู่ airtime เราโดน airtime
ใช่เหรอ
เออ airtime ปั๊มขึ้นเรื่อยๆเลยพี่แต่พี่ไม่นั่งเก้าอี้โอ้ยตังค์ขึ้นรัวๆเลย
ไหนวะ
ตังขึ้นไม่หยุดเลย
กู ขยับไม่ได้ เอาไปแล้วบินเล
ไปแล้ว
โอ้
ย
ยกูโดนเครื่องบินทับ
ไอ้พวกมึงแย่แล้ววะตอนเนี้ย กูไปโคตรไกลเลยกูจะเข้าเส้นชัยแล้วนะ
กูตายไปละ
กูยังไม่ตายเลยเลือดกูยังเต็มหลอดอยู่เลยอ๋อมันต้องซื้อ jetpack แล้วก็เลือดสองเท่าแล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลย
เชี่ย
โอ้คือมันเล่นอย่างนี้เองอะพวกมึง อย่าลืมนะซื้อเลือดคูณสองเงินคูณสองแล้วก็ jetpack ไอ้เหี้ย แล้วพวกมึงก็จะโบยบิน
หลอกหายเปล่าวะ
เออมันหลอกขายแล้วกูจะซื้อทำไมนะสามร้อยบาทอ่ะ เนี่ยดูดีได้ตังค์แปดร้อยพันสี่เลย ออกเลย
โดนหลอกเลย
ไอ้เหี้ย ไอ้กูเกลียดจังว่ะทำไมวะกูต้องตกเป็นเหยื่อเสมอเลยวะ
โดนหลอกเลย
ตั้งแต่ไอ้เหี้ยแมปพายเรือไอ้เหี้ยละไรสัตว์ โอเคไม่ได้เบรกเกก็ต้องจบกันไปแล้วสำหรับรายการพิเศษทีวีแล้วก็ Roblox keyword roleplay ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นอะไรแบบเราก็สามารถไปพิมพ์กันใน Roblox ได้นะว่า roleplay แล้วก็ลองหา map ดูนะครับและถ้าเกิดว่า map ไหนเนี่ยมันน่าสนใจเนี่ยน้องๆก็อย่าลืมมาเออกดพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันดูนะครับเผื่อว่าผู้พี่จะเข้าไปแล้วแบบว่าติดใจเป็น map อันดับหนึ่งของโลกนะจ๊ะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กันใครพวกเราทุกคนต้องขอขอบคุณขอบใจไปทั้งที่ด้วยจุดนี้ครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บาย